เลข5นะมันหลาย
มีเลข 5ทำไมเยอะ
เลข5แต่ว่าไอ้ตรงสามตัวนี่มันคือ175เลยตรงนี้
เห็นอีกตัวหนึงอยู่ได้นี่
อืม
เลยตรงนี้
อืมอืม
จ้ะ ตรงนี้
นี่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 เห็นบ่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เห็นบ่ตัวไหนครับคุณแม่สวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
FC มุเจ้านี่แหละ
FC ตัวนี้
ครับมาเบิ่งอาจารย์
FC
สวัสดีครับอาจารย์
ป้อมแปลเนาะ
มาบ่ทัน
ครับผมได้ข่าวว่าพอ
แล้วหรือบ่
อยู่ในดอกไม้อย่ามาถามติ
เออมึงนึงนี่
เป็นจังไดบอกฟังมึง
โอ้มันก็ออกนี่ต้นไอ้ถุงเงินถุงทองเลย
ต้นหยัง ถุงเงินถุงทอง
175นี่ข่อยส่องในโทรศัพท์มึงนึง
มื้อนี้เดินทางมา
ว่าสิมาหลักกิโลไปแว่บ้านนี่อยู่หนองโจกนี่
พี่น้องจอกหน้าโรงเรียนนี่ติ
นี่แหละนี่ เบิ่งกันนี่ ก็เลยมองนี้175เลยเฮาไปส่องสิเห็น
เฮ้ยอาจารย์ก็
175เลย
อยู่ต้นหยังแม่
ต้นนี้แหละนี่ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง
อืมเออ
175มื้อนี้ก็สิมาถามตาเซว่าแม่นตัวนี้บ่
เออสิมาเบิ่ง
นั่น
ก็นั่นแหละมาบ่ทัน
เอ้า บัดนี้เพิ่นว่าจังไดบัดนี้ตาเพิ่นว่าจังไดบ่
โอ้ ก็มาบุคคลลอตเตอรี่เพิ่นว่าให้75นั่นแหละ
ให้75เอ้า
เขาก็ว่าโอ้มันคือตรงกัน
ตรงกัน พี่น้อง
175
อีหลี175เลขออกในใบอันนี้แม่นบ่เอาไป มา เป็นงามไปส่องสิเอ้าเห็นเลขเลยอยู่ใน
ใบยังเนาะค่ะต้นไม้มงคลบ่อ๋อ
ใบถุงเงินถุง เงินถุงทองนี่
ใบถุงเงินถุงทองเป็นเลข 75ชัดๆเลย
เขาเรียกถุงเงินถุงทอง
ชอบประจัดขัดประการ
175
จ้ะสามตัว175โอ้มาคือสิตรงกัน
สั้นบ่
เลขแม่นบ่
ยายคือส่งก็ตกใจแท้
เออตกใจแล้วเนาะเลขมันคือกัน มาถามเขาแล้วเขาว่าโอ้ มันสิทันเขาที่ปานนี้เขาซื้อเบิดแล้วว่า75ว่า
อยู่หม่องไหนแม่
นี่บ้านน้องจอก
มาน้องจองหน้าโรงเรียน
บ่อันตัวเลขแม่ครับ
กันนาโรงเรียน
สี่มึง
มันอยู่ตรงไหนสี่เบิ่งกันนะครับ
อู้น่ะ นี่175มันอยู่หมองนี้เลย
โอ้เห็นแล้วบัดนี้
เวลาเขาส่องไปมันเห็นสามโตเลย เขาก็เลยถ่ายไว้เขาว่าเบิ่งเขาสิถ่ายในไอ้
มันยังอยู่คือเก่าบ่หน้าโรงเรียนคือเก่าบ่เด่น
โทรศัพท์ อยู่มั่งสิพาไปเบิ่งคันเจ้าอยากรู้
โอ้ยโอ้ย
ไปเห็นเลย
175
เออ
ฮะ
เอาไปเบิ่งเลย
ตัวไหนไอ้ทำ
ครับ
เอ้าเห็นแล้วบัดนี้
เทะเลอเลยเทะเลอ
ตัวไหน
เดี๋ยว
เลย
175 ครับ
อาจารย์ไปก่อน
ไปเบิ่งเลยอีหลีเด้
175 โอ้ยทำเห็น 175 พอนะ
เอามาเบิ่ง
นี่
ขออย่าถ่าย
ใกล้
คือเฮาเอากล้องไปกล้องถ่ายน่ะมันเห็นชัด
ไปนะครับ
แต่ว่าเห็นในกล้องคุณแม่ก็ชัดดีเนาะค่ะเนาะ
กว่านี้อีก เออมันชัดกว่านี้เฮาเห็นในกล้อง
อ๋อนี่ไง 75
สามตัวเลยน่ะ
ไหน
นี่
เฮามาฮอดเขาว่า 75มันคือกันจ้ะ
75
ก็มาตัวเดียวกัน
เออมาตัวเดียวกันโอ้
175
นะคะ
เป็นจะได้งวดบ่พี่งวดผ่านมา
ขนลุกเลย เฮาก็ถูกอยู่ได้ล่ะซุงวดนี่เฮาก็เบิ่งใน FC หมู่เจ้านี่แหละ แต่บ่ได้ซื้อหลาย
พี่น้องเนาะเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
30 40ได้งวดละ4-50 บาท บ่พอสิรวยดอก
ก็ถือว่าโชคดีนะแม่เนาะ
แต่ว่า ก็ได้ตลอดแต่พอได้กิน ไปต่ออายุไปทำบุญไปเนาะเออนี่แบบนี่ก็เห็นตลอด
บ่ได้ไปท่านไปวัดไปว่า
ตั้งแต่จอมปลวกพุ่นละ เพราะว่าข้อยเบิ่ง
อาจารย์ความวงผู้เข้าตัวใด
FC เพิ่นนี่แหละ
ค่ะ
เบิ่งข้อยก็เบิ่งแล้วก็ว่ามักตัวใดตัวใดมักตัวใดก็เอาตัวนั้น
โอ้ตีตาแล้ว
เพิ่นที่คักใจตาเพิ่น
เห็นไหม แม่นี่ตรงนี้
นะที่ไหนเอาให้เพิ่นแปลเดี๋ยวให้อาจารย์ป้อมแปลอีก
ให้เพิ่นแปล
เอ้า
ให้
เห็นตัวใด
เห็นตัวไหน
เพิ่นเบิ่ง
โอ้
ชูมือขึ้นมาก่อนนะ
อาจารย์
ตึงตาเบิ่ง
ข่อยแนมมึงในใบนี่เด้อ
เนาะ เออ
เอาแมสออกเอาแมสออก
ข่อยว่า
นั่นแหละ
คล้ายๆ
ตรงโล่งเลยเนาะเนาะ
เดี๋ยวยาย
อืมอืม
นี่ข่อยเห็นในใบมึงนี่
อืม นั่นแหละนั่นแหละเออเออนั่นแหละใช่เลยใช่ไหม
เห็นบ่ มันตรงกันบ่ ใช่ไหม
เหมือนเลยเนาะ เออ ใช่เลยนี่จริง
แล้วว่า นี่เห็นบ่เห็นคือข่อยบ่เจ๊เจ๊เจ๊มามึงเห็นคือข่อยบ่ตัวนี้เนี่ย
เออน่ะเห็นไหม อืม มาไว้กับฝน อืม
เนี่ย
แมน
แม่นยายเราว่านั่น
เออ ใช่ใช่
นั่นใช่
อืมเนาะเออ
อืม
โอ้ยคันเจ้าไปซ่องเบิ่งเจ้าสิเห็น
เขาก็ว่าตัวนี้ก็คักเลยเว้ย
แต่ว่าเลข5น่ะมันหลาย
เดี๋ยว
เลข5แต่ว่าไอ้ตรงสามตัวนี่มันคือ175เลยตรงมุม
ข่อยเห็นอีกตัวหนึงอยู่ได้นี่
อืมอืม
จ้ะ ตรงมุม
นี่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 เห็นบ่
ใช่ ใช่ใช่
เห็นบ่ตัวไหน
เออ
นั่น
เออเออ
เดี๋ยวข่อยเขียนให้มึงเด้อเดี๋ยวข่อยเขียนให้มึง
เออเอาเขียนเขียนเออเออ
เดี๋ยวข่อยเขียนให้มึงเด้อเดี๋ยวข่อยเขียนให้มึง
เออเอาเขียนเขียน
เขียน
เอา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 
เนี่ยข่อยเห็นตัวนี้เห็นคือกันกับข่อยบ่
เอาเขียนเออ
เดี๋ยวเด้อ มึงเด้อข่อยมองแน่นี่ได้นี่มึงเด้อเห็นบ่
เออเอา เออเอาเออ
ตัวไหน
เออ
6
อืม
9 3เกี่ยวแล้วบัดนี้
อืม
เห็นยัง
เห็นตัวไหน
เลขหยัง
693บ่
เฮ็ดมือเฮ็ดมือ
ใช่
อืมเห็นมืออาจารย์
เอา
ทำมือทำมือ
เยะ
เออเอาแล้วแต่คน
อืม
เราก็
เห็น
เดี๋ยวให้เราเบิ่งกัน
ว่านี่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 เราว่า
เราเบิ่งชัด
เออ
เห็นบ่นั่น
ทำมือ
เอา
แล้วแต่เขาเห็นเนาะ
เอามึงได้ตัวไหน
คนเห็น ทำมือ
ฮึบ
เออ
หก
6
เออ
6ได้เห็นอยู่ในนั้น6
หก
อืม
6
เออ
6 9
เก้า
เออเออเออเอา
9 9เดี๋ยวเราเห็นอยู่ในนั้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราเห็นอยู่ในนั้น
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น
เห็นอยู่ในนั้น
เออเพิ่นเห็น
6 9 3
สาม
อ๋อ693
693ยาย
ที่เห็นอยู่
อาจารย์เราเห็นอยู่ใน
โอ้โห
ในถุงเงินถุงทอง
693 แต่ถุงเงินถุงทองแต่อาจารย์เห็น
แต่ผมก็เห็นเป็น 63เป็น 53
เขาเห็น
75 เอา
ไม่เลย
175เลย
งานเขาแล้วเจ๊เนี่ยเริ่มกดแล้วเริ่มหามกดแล้ว
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืมเจ้าไปเห็นน่ะคือ
อ้าวเป็นแนวทาง
อ้าว ผมเห็นเป็น
อาจารย์เห็นก็
เด้อพี่น้อง
53 63 อยู่เลย
เป็นตัวนี้บ่ค่ะ
175แม่นค่ะ
ก็เห็นอยู่เลย
เห็นตัวเดียวกันเหรอ
นั่น จะด้วยกันบ่
บ่
เห็น75
175
แต่ย้ายเห็นเป็น 175 แต่อาจารย์ป้อมเป็น
เออแต่เรา เห็น
6
6 6
175อันนี้เห็น
หยัง 693
อันนี้เป็น 6 693
93 กะ
693
เอา
อัน
693
เห็นต่างกันนะครับ
นี้ก็อยู่ที่โศกไผโศกมันนำเนาะจ้า
แม่นมันอยู่ในโศกเนาะมัน
นะครับแม่เราเห็น 175
ค่ะค่ะ
แม่เห็น 175ส่วนอาจารย์ป้อมเราเห็น 693
อันนี้เขาเห็น175แบบชัดเจนเลย ก็เลยมาโอ้มาถามเขาเลข75เอ้า
อืม
ค่ะ
เอาก็เป็นแนวทางเนาะจ้า
ได้คือเลขเขาเห็นมามัน
งวดที่แล้วถืออยู่บ่ค่ะ
ถือค่ะ
โอ้งวดที่แล้วก็ถือบ่ค่ะ
ถืออยู่ค่ะ
ถึงทุกงวดดินี่
ถือ แต่ทั้งนี้สิมีโชคอยู่
อ๋อ
คันบ่ถูกลอตเตอรี่ก็ถูกเลขท้ายเลขหน้าเลขหลัง
แต่ถือสูงวด
ก็ถูกทุกงวด
บ่น้อยก็หลาย
ได้งวดละใบสองใบนั่นแหละ
ฝันดีอยู่บ่จ้างวดนี้
เออ
คุณแม่
งวดนี้บ่ฝันเลย
บ่เอาเลขอันนี้บ่
ค่ะ
เลขอันใหม่มงคลนี่บ่จ้า
นั่นแหละนั่นแหละ ก็มานั่นแหละบ่ทันได้คิดว่าสิซื้อมันสิมาเบิ่งแล้วก็สิซื้อนั่นแหละ
ส่วนมากเลขได้นี่ส่วนมากที่ถือสูงวดสูงวดนั่นได้มาแต่ไส
มาเบิ่ง เฮาก็ดูในนี่แหละดูในโทรศัพท์นี่แหละแล้วก็มา
ดูในโทรศัพท์นี่
เบิ่งหลายๆอาจารย์หลายสำนักเนาะ
นี่ดิ โอ้บ่ได้แท้แรงเลขตัวนี้นี่
ดูแล้วก็ ดูแล้วก็ เก่งเลขเจ้าของ
อามาเก่งเอาตัวมัก
เลขตัวเอง
มีสูตร
มันมีสูตรแล้วก็ทำ
เอา
ค่ะ
ดูแล้วว่าหลักมันออกอะไร
ค่ะ
แต่มันเข้าทุกงวดน่ะ
งวดนี้เก่งตัวใดแม่เป็นพิเศษ
ประมาณนั้น
เป็นแนวทางพี่น้องแน่
รักมากตัวใดค่ะ
อัน เลขหลักมันคือ8 ของเรา
เลขหลักแปดค่ะ
ที่มันเฮ็ดได้คือ8
เอาคุณแม่นั่งก่อนก็ได้ค่ะ
เลขหลัก 8
สุธากระทานั่งก่อนจักหนึ่งนาทีก็ได้
เออ เนาะเอาเขารู้จักเห็น
แปดสรุป
เห็นจังได๋ 6993ฮะ
ตัวเลขให้แน่ค่ะสรุปตัวเลขให้แน่ค่ะคุณแม่ สรุปตัวเลขให้หน่อย
ตัวเลข
ว่างวดนี้ที่ชอบแล้วก็จะ
ของสูตรของเราทำได้6842กับ642
842กับ642
ค่ะค่ะแค่นั้นล่ะเลขมันจะมีแค่สี่ตัว จับคู่ไขว้ไปมา
842กับ 642
ค่ะ ค่ะ
คันซี่
อันนั้นซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว เลขเจ้าของ
แต่ว่าที่เห็น
แต่ว่าเลขนี่มันถ้าเฮาเล่นเลขวิ่งนะมันสิเข้าทุกงวดเลยนะ
แต่ว่าที่เห็นในใบไม้ได้ป่ะนี่
แต่เจ้าของบ่ค่อยบ่มักเล่นเลขวิ่ง บ่มักเล่นเลขวิ่ง
ตัวที่ว่าเห็นในใบไม้เด้
เล่นใบไม้นี่คือเลข75นี่คือในใบไม้บ่เกี่ยว
ค่ะ
เออ
อันนี้คือใบไม้นำโชคเนาะ
แต่ว่าเลขหลักเลขสูตรที่สังเกตเบิ่งว่าเฮ็ดนี่มันสิเข้าก็คือหลักแปด
ค่ะ งวดนี้มา8เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม